อืม ไป มาไปลูกมา พี่การพาเที่ยวไป เดินไป ไปค่ะ ไปเดี๋ยวเราก็ได้ออกไปซื้ออะไรกิน ซื้อ อันนี้อันนี้ไปข้างหน้า อันนี้ให้ไปข้างหน้า ให้ไปข้างหน้า ไป การพาเที่ยวไปเดินอ่ะไม่ใช่ข้างหน้ายังไม่ไปเลย ต้องให้มันไปอ้าวไปแล้วอ้าวไปข้างหน้าไปไหน เอาไปไหนกัน ไปตรงไปโน่นตรงนู้นนู่นเดินตาม ต่างชาติ เอาล่ะ ลืมเอาพริกกับเกลือมา ลืมเอาพริกกับเกลือมา <laughs> ลืมเอาพริกกับเกลือมากินฝรั่งบ้านเลย <laughs> จิ้มพริกกับเกลืออ๋อ เข้า ไม่เข้าแล้วเอาเข้าไปแล้ว เข้าข้างบนเหรอ ฮะ อ๋อ ตรงนี้เอง ต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า เฮ้ย
ไม่ต้องขึ้น
เห็นให้เห็นภาพที่บอกพระพุทธศรีสันเพชร ดายานแห่งกรุงศรีอยุธยาภาพจำลองอ้าว โถไม่ต้องไปไหน ธรณี พระแม่ธรณี ถ่ายให้เห็นด้วย อ่าให้เห็นอะไรว่าคะ
พัทยา
วัดหลวงพ่อพระแก้ว สาธุสาธุสาธุ ไหว้พระ เป็นห้องพระ มีธูปเทียนให้เสร็จ พุทธาวาส สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะขอบคุณมากเลยกดไลค์ให้ยายหน่อยสิ ยายพาเที่ยวเนาะอุตส่าห์พาเที่ยวจะมองไม่เห็นนะว่าเป็นใครนะ แต่ก็ขอบใจนะ ตาไม่ค่อยดี เขาตีระฆังให้ก่อน เดี๋ยวก่อน เอ้าเจอใครเนี่ย <laughs> เอ้ยเจอใครเนี่ย เนี่ยพี่การพา อ่า อ่าขอบใจอ่ะ อ้าวกดไลค์ กดไลค์ให้พี่กันด้วยดูดูดูพี่กันขอบคุณค่ะเลย <laughs> เดียวกดไลค์ กด อ๋อ ระวังถนน ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ให้น้องนะจ๊ะขอบคุณมากเลยจ้า ยายจะพาไป มีค่าบัตร มีค่าบัตรเข้าพกบัตรประชาชนด้วยนะจ๊ะต้องพกไม่ต้องมีบัตรประชาชนนะ มาเนี่ย ต้องมีบัตรประชาชนนะ
ถ่ายคลิปเลยจะกินไปเลยของพี่
ใช้บัตรประชาชนค่าเข้าคนปกติก็สี่ร้อยตอนนี้ คนสอง
Water water water
เด็กครึ่งราคาสองร้อย
water
ข้างหลัง
water
ข้างหลัง ขึ้นไปข้างบนไหมยังขึ้นไปข้างบนไหม
ไม่ขึ้น
อ้าวก็เห็นมีคนถอดรองเท้าเนอะพี่กันเนอะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เข้า ใจจ้าขอบใจ ขอบใจมากเลย พาเที่ยว มา มามาเป็นทีมก็ได้ มาเป็น ขอบคุณกดไลค์เข้ามาต้องกดไลค์นะเป็นกำลังใจวันพ่อนะ คน เหยียดขาด้วย ตุ๊ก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  ไปดูเรือหน่อยไปดูเรือ
น้ำยังเลย
น้ำอยู่ข้างหลัง
เย็นป่ะ
เย็นเปิดดีๆ
กินน้ำเลย
น้ำเปล่าอยู่ที่ก็เอาปิดซิปยังเนี่ย ปิดซิปยัง
เดี๋ยวก่อน
ปิดซิปหน่อย
Water
เอาป่ะ
Watermelon
เอาคืนแม่นะ
Watermelon
เอาที่ก้อนน้ำฉันก่อน
ปิดปิดปิดกระเป๋าหลังให้แม่ดิ
เสร็จแล้ว
เอาแก้วมาข้างนอกเอากันน้ำเติมที่พี่ ที่ชอบ ไปดูเรือไปดูเรือ
ถือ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 
หายไปหมดกันเลย
เอออย่าไปเอออย่าไปอย่าไป
อ๋อไม่ใช่เรือ
ไปแล้วอันนี้ไปแล้วอย่าไป สวย ถือนิ่งสิ
ไม่ใช่เรือเป็นอะไร
ถือนิ่งสิ
เป็น
เนี่ย ไปแล้วเนี่ยประสาท
หืม ปราสาทไหน
Go to พัทยา
ไหนอะ
Go to พัทยา
<laughs>
ก็ Go to พัทยา
ที่เราไปมา
Go to พัทยา
เพื่อสันติสุขมวลชน มาจ้า ยายพาเที่ยว มันก็จะมีเสียง ประชาชนที่มาเที่ยวในนี้จะมี ภาษาจีนเห็นไหม ภาษาไทย มีรถนำเที่ยวเป็นขบวน รถนำเที่ยวเป็นขบวน ไปรองเท้าพาไป รองเท้าพาไป เท้าพาไป น้ำกิ้ง เขาเรียกน้ำกิ้งบนใบบัว น้ำกิ้งบนใบบัว ลมเย็นมากเลย มาเที่ยว ห้ามจับ ตาย มาจ้าใครเป็นแอดมินใหญ่โต้ตอบ คุยกันหน่อย ขอบคุณอะไรนะ เอ ไอ เอส ที เอช ไอ อ่ะมาดูกัน สวยๆเลยนะ นะ นะ ไม้กระดาษ ข้างล่าง อาจจะมี เขาจำลอง เอ๊ะ บัดดี้ ไม่เจอ เอ้าดูทัวร์กรุ๊ปนั้นดิ ทัวร์กรุ๊ปนั้นคุ้นๆจังเลย คุ้นๆทัวร์จังเลย กรุ๊ปทัวร์คุ้นๆจังเลย ต้องจำกรุ๊ปทัวร์ให้ดีๆนะ เหรอ ต่อ ต่อจ้า ตามรถไอ้คันนั้นเมื่อกี้เนี่ยรถแดงนั่นกรุ๊ปทัวร์
ก็ยังดูแมพไม่เจออยู่ดีว่าเราอยู่ไหนวะ
เราเข้ามาตรงนี้แล้วนะ
ในข้างบนเหรอ
เออ ไม่ถึงข้างบนเราเข้ามาตรงนี้แล้วแต่นี้สะพานเนี่ยตรงสะพานทางเข้าก่อนขึ้นซื้อตั๋วนะขึ้นสะพานเข้ามาเลยนู่นเราเดินขึ้นมานู่นแล้วพระจีน
มันก็จะ
พระจีนเยอะแยะ
มันเดิน
ของขาย ของขาย มีเช่าจักรยานด้วยนะอ๋อเหงื่อแตกเลย
เจ้าของนี่ก็ตึกช้างใช่ไหม
ไป ไปไปที่เที่ยว
ตุ๊กตุ๊ก
ฮะ
สามตุ๊กอย่างตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
อาบัตรมาก็
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
เออนี่เข้าของจริงละอันนี้เปิดเลยเปิดในในนี้เลยจงตรวจบัตร
อ่า อืมจริง
ใส่บัตรจะตรวจตรวจบัตร
อันนี้โชคดีเหรอ
นี่แหละตรงนี้แหละสำคัญเลย
นี่ก็จะตั้งของความสุขที่
ออกจุดตรวจจุดตรวจครับเมืองโบราณสมุทรปราการสมุทรปราการจ้าที่คุณพามาไง
นู่น
สุพลศรี
ตรงนี้ของจริงเลยเนี่ยอืมตึกนี้ตึกใครเคยยกเหรอน่าจะไป
จำลองกรุงเทพจำลองกรุงเทพมาที่
ตึกเข้าเฉย
ฮะ
เอ้า
ๆน่าจะเป็นตึกเข้าเฉย
จำ
สิบสามฝั่งขวาหอระฆังหอระฆังกับพระไตรปิฎกนู่น
เนี่ย
จะจอดตรงไหนบอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
วนไปเลย
นู่นไปจอดนู่น
บนขวาเออ
จอดที่จอดนู่นนู่นนู่นจอดที่จอดรถนู่น
วน วัดพระแก้วเหรอวัดอะไร
มันมีที่จอดปะน่าจะไม่มีน่าจะจอด
มีนู่นไงที่จอดกลาง
อ๋อ
แล้วก็เดินชน
ไปกันเลย
ไม่เมืองไทยมีแอร์ด้วย
กัน ไปกันเลย
เที่ยววนรอบก่อน
สตาร์
ก็
อืม
ไม่มีระเบียบ
คุ้มขุนแผน
จะขับไปไหนก็ได้ใช่ไหม ขาออก
สถานีข้างหน้าสถานีคุ้มขุนแผน
ไม่วนเหมือนกันนะ
นะจอดจอดเดินเนี่ย
แล้วว่านะ ไปจอดหรือว่าวนก่อนรอบ
จอดเนี่ย
วนก่อนรอบไหมล่ะ
เออ วนดูก่อน เมืองโบราณนู้น
เรื่องจอ
หรือว่าจอดนี่
ฮะ จอดถือกว่าจอดแล้วเดินดีกว่าเดี๋ยวไม่มีที่จอดขวามือ
ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งซ้าย
แล้วเขา
เออซ้ายมือซ้ายมือ
อันนี้ฝั่งซ้าย
ของของ
ซ้ายมือเดี๋ยวไม่มีที่จอดจอดซะก่อนนู่น
ตอนเย็นเลย
น้ำไม่เอาไปแล้วเว้ยหนัก
อากาศตอนเช้ากับตอนเย็นเลยเฮ้เฮ้เฮ้
ไม่เอาไปแล้วน้ำ
ต่อก็จะ อาจจะ
เอาตังค์เอาไปน้ำไม่เอาแล้วใครจะกินน้ำกินก่อนเลย หนักกระเป๋า ไปดูดอกบัวก่อน ดอกบัวสวยสวย สวยๆเห็นไหม มีผึ้งด้วย นะสวยๆบัวตูม บัวตูมบัวบานบัวใต้น้ำสวยด้วย
เล่นน้ำเขาอีก
สวยด้วยเนี่ย นู่น ไปเรา บัวพ้นน้ำ โอ้ยนี่นี่นี่โดดสวย อืม ลมเย็นมากเลยสวยมากเลย สวยมาก สวยมากสวยมากมากเลย บัวเยอะ นี่นี่ไปถ่ายตรงนู้นไปถ่ายตรงนู้นไม่ที่ไม่มีรถสวยจากตรงนู้นน่ะสวย โน่นถ้าไปยืนยืนตรงไอ้นู่นน่ะเข้าไปตรงนู้นนะแบบไม่เห็นรถเลยสวยมาก
ไปรู้ถ่าย
มีสิงอมฟันด้วย อ่ะไปซะแล้ว ให้ดู ขอบคุณครับ มาเที่ยวด้วยกัน ไม่มาก็ยายพาเที่ยว ฮะ ถอดรองเท้า รองเท้าหายอะ รองเท้าหาย ถอด ถอด ถอดแล้วรองเท้า กลับมารองเท้าหาย ตายเลยเดินเท้าเปล่าเลย <laughs> ไป ขึ้นบ้านเข้าบ้านก็ต้องถอดรองเท้า เสียง นะ บ้าน น้ำชา ฮะ ยายพานั่งกินโต๊ะน้ำชา อืม โอ้ย มาจ้า ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Matza kl มากินชากันจ้าเรา <laughs> ปิ๊ง นะ น้ำชา บ้านเรือนไทยโบราณเขาจะเป็นยกพื้น จะเป็นยกพื้นห้องครัวห้อง ห้องครัวห้องนอนเขาจะแยกกัน อ้าวไม่ให้เข้า หรือเข้าไม่ได้ อืม ลานนั่ง เรือนปั้นเรือนปั้นหยา เรือนปั้นหยา ผักกระสัง ผักกระสัง กินแก้ปวดเข่ากินดี เกา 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 ยำ พี่การกินติมไหมคะ หนู เอาไอติมไหมลูก คุ้มนะ ถ้า ซื้อบัตรเข้ามาชมแล้วแบบมันเย็นอ่ะ มันเย็นเป็นร่มรื่น สวยมากเลยมุมเนี้ย มุมเนี้ยสวยมาก มุมนี้สวยมาก ไป ไป เราจะข้ามสะพาน สะพานแห่งพระธรรม <laughs> สวยมาก พาพาเดิน วันนี้วันพระด้วยนะ มา คนจีนเยอะ คนจีนเยอะ ไปเข้าประตู พาเดินนะ พาเที่ยว ยายพาเที่ยว เดิน อาจจะ มากครับ สวยมาก ยายจะทำคลิปดีกว่ามั้ง หืม Welcome to Thailand เอ๊ เย็น เย็นมาก เย็นมากๆเลยจ้า ไป ดูตามยายแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเดินผิด แอบสวยนะจ๊ะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวยายจะลงไลฟ์แล้วนะ ครึ่งชั่วโมงพอดีกว่า รูปสวย รูปสวยๆไม่ได้ถ่ายเลย ยายลงไลฟ์ดีกว่า ยายจะลงไลฟ์แล้ว ถ่ายเป็นคลิปดีกว่า สวยๆ ดอกไม้สวยๆไม่ได้ถ่าย เวลาจำกัด ขออนุญาตลงไลฟ์นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวไม่ได้ดอกไม้สวยๆ ไปแล้วที่เมืองโบราณ